เอาละค่ะ มากันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่ากับเรื่องของฐิสา คือเราได้ยินข่าวกันมาตลอดค่ะว่าหนุ่มปั้นจั่นเขาเดินหน้าจีบฐิสาอย่างแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
งานนี้เรียกว่าล่าสุดปั้นจั่นเองเจอศึกหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเพื่อนๆอย่างพี่ตาวริศที่ขอสกรีนเข้มว่าผ่านด่านไหมก่อนแล้ว
ค่ะรวมถึงล่าสุดมีคนทำเพจแอนตี้ฝ่ายชายขึ้นมาแล้วนะคะ
อืม
งานนี้ฐิสาจะว่ายังไงแล้วแบบนี้เนี่ยมีหวังทำคะแนนได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าเห็นว่าด้านปั้นจั่นเองเนี่ยก็มีการปรับตัวเองให้ดีขึ้นจากเดิมแล้วด้วยค่ะฐิสาจะว่ายังไงนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
อ๋อมีเป็นเพจเลยเหรอคะ เอ่อหนูว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าบางทีเราเราอยู่ในวงการนี้มันก็มีทั้งแบบคนที่ชอบเราแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราก็เป็นเรื่องปกติค่ะ อือหือ
มันมีผลกับการตัดสินใจของเราไหม
เอ่อ อันนี้โดยส่วนตัวเอาจริงๆหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเพจอะไรเงี้ย ก็อย่างอย่างที่บอกไปอย่างถ้าเป็นตัวเราคิดเราก็คิดว่าเออมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่คนอาจจะแบบว่ามีความคิดเห็นที่ต่างกันบ้างหรือว่าคนอาจจะเอออันเนี้ยไม่ชอบอันเนี้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าโดยส่วนตัวเราเราไม่ได้แบบว่ามานั่งตัดสินใจว่าจะต้อง เอ่อเอามองอะไรแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเรื่องแบบนี้เราขอใช้เวลาแบบนานๆจริงๆอะค่ะคือค่อยๆคุยไปดีกว่าเพราะว่าเออณตอนนี้ตัวเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าแบบในอนาคตมันจะเป็นยังไงมันจะแบบว่าเออพัฒนาหรือไม่พัฒนาค่ะเพราะว่า คือ เราก็ค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็แบบว่าขอดูไปดีกว่าว่า จะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะเรายังไม่ได้แบบว่าดูเลยว่าจะมีคะแนนหรือไม่มีคะแนนใช่ค่ะก็คือค่อยๆดูไปแล้วก็เหมือนเพราะว่าไม่ไม่เคยรู้จักพี่เขามาก่อนด้วยอะค่ะก็เลยแบบ งั้น ด้วยความที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนเราก็เลยไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นคนอะไรยังไงไม่อยากใช้ว่าคุยอยู่คนเดียวเลยเพราะว่าจะดูเจาะจงเกินไปแต่ว่าเออก็เป็นพี่ที่เรารู้จักเพิ่มอีกคนละกันตอนนี้ค่ะจริงๆทั้งตัวเราเองแล้วก็ทางทั้งพี่ๆทุกคนในกลุ่มเราเองก็ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ว่าเออพอคุยกันแล้วจะต้องพัฒนาหรือว่าจะต้องแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้กันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือค่อยๆคุยกันไปละกันคือเขาอ่ะแนะนำให้รู้จักกันได้ก็จริงแต่ว่าเรื่องทุกเรื่องสุดท้ายยังไงก็ต้องเราสองคนก็ต้องตัดสินใจกันเองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างเขาเป็นห่วงเราอยู่แล้วแหละแล้วก็ยังไงอย่างตัวพี่ตาคุยกันเองเขาก็บอกว่าเฮ้ย อย่างต่ำนี่เป็นปีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าสิ่งที่เขาทำแล้วมันดีขึ้นเราก็เราก็ดีใจกับพี่เขาด้วยแล้วกันค่ะใช่จริงๆเอ่อพี่เขาเจอคุณแม่ ครั้งแรกพร้อมหนูด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนเหมือนที่เจอกันเหมือนที่พี่เขาได้เจอเราครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนนั้นก็อยู่กับคุณแม่ด้วย
โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่วางตัวดีมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็น้อยครั้ง่มากที่จะเห็นเธอมีข่าวอะไร
ใช อ่ะเอาใจช่วยปั้นจั่นแล้วกันนะคะว่าจะสามารถทำคะแนนพิชิตใจฐิสาได้หรือเปล่า
<laughs> พิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
นะ <laughs> วันก่อนเจอในงานอีเวนต์ยังแซวเลยบอกว่ายังไงล่ะยังไงเอือ
<laughs> อ มอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ปัน
ค่ะ